วันอังคารที่ 25 กรกฎาคม พ.ศ. 2549
สวัสดีครับท่านสาธุชนผู้ใคร่ธรรมทุกท่าน ขอแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งว่า ถัดจากนี้ไปตลอดเดือน สิงหาคม ไม่มีการบรรยาย เพราะฉะนั้น ในวันนี้ก็อาจจะ กล่าวสิ่งละอันพนน้อยเกี่ยวกับการเรียนการศึกษาของท่าน ว่าท่านที่ ต้องการความรู้ในพระปริยัติถ้ามีโอกาสจะมาฟังแล้ว การฟังอย่างเคารพมันเป็นเหตุหนึ่ง ที่ทำให้เรา เก็บความได้ดี เก็บความได้ถี่ถ้วนแล้วก็ได้ความเข้าอกเข้าใจที่ทะลุปรุโปร่ง ที่นี่ เห็นแล้วน่าชื่นใจว่าเกือบทุกท่านที่มา ตั้งอกตั้งใจฟังดีเหลือเกิน อาจจะคนน้อย แล้วก็อยู่ใกล้กันผมคอยถลึงตาอะไรอย่างนี้ด้วยก็ได้ประกอบกันไป <laughs> เวลาถาม ก็มักจะได้ คำตอบที่ถูกต้องอยู่เสมอ แสดงว่า ให้ความสำคัญและใส่ใจอยู่ ถ้าหากว่า ประพฤติปฏิบัติได้อย่างนี้เสมอไปแล้วก็จะดีมาก ขอให้ท่านทั้งหลายสำเนียกว่า ขึ้นชื่อว่าธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไม่ได้มีอยู่ทุกสมัย แล้วก็เป็น ธรรมที่ จะสามารถรักษาไว้ได้ก็ด้วยอาศัยปัญญา โดยเหตุนั้น จึงเป็นเรื่องลำบาก ในอันที่จะรักษา พระสัทธรรมนี้เอาไว้ เหมือนกับคนที่แบกของหนักนั่นแหละ น้ำหนักเรี่ยวแรงเรามีเท่านี้ถ้าหากว่าของนั้นหนักก็ค่อนข้างจะออกเรี่ยวออกแรงจึงจะแบกหามไปไหว เรา ก็รู้จักประมาณนะครับว่าปัญญาเราก็เท่านี้เพราะฉะนั้น พอต้องมาเรียนมาศึกษา รับเอาความรู้ที่ท่านแนะนำสั่งสอนเอาไว้ ติดไปกับตัว ต้องใช้กำลังคือปัญญาของเราคอย ประคับประคอง เพราะว่าธรรมเทศนานี้ไม่อาจจะรักษาได้ ด้วยคุณธรรมอะไรๆอย่างอื่นที่นอกเหนือไปจากปัญญา ทีนี้ปัญญาเนี่ยเจริญไม่ยากไม่ใช่ง่าย โดยเหตุนี้ก็เป็นอันว่าโอกาสที่จะอันตรธานเลือนหายทั้งที่รับมาได้แล้วจึงมี ได้อยู่ตลอดเวลา แต่ถ้าหากว่าให้ความสำคัญใส่ใจ ติดตามอยู่เสมอ ก็ พอจะช่วยกันประคับประคองต่อไปได้ ทีนี้คอยใส่ใจติดตาม ให้ความสำคัญอย่างนี้นี่แหละตรงนี้แหละเป็นภาระ เพราะถ้าหากว่าเราเลิกใส่ใจเสียรู้สึกว่าจะโล่งอกไปสบายอกสบายใจไม่ต้องมีอะไรมาเป็นเครื่องหนักสมองอะไรทำนองนั้น ของหนัก นะถือเอาไว้จะเป็นภาระ แต่ถ้าปล่อยทิ้งสบาย เหมือนกันเลยธรรมะพระพุทธเจ้าถ้าถือไว้ประคับประคองไว้มันเป็นภาระนะ แต่ถ้าปล่อยไม่เอาใจใส่เหมือนอย่างคนอื่นๆครับ ปล่อยใจไปตามอารมณ์ต่างๆแล้วแต่อารมณ์ไหนจะชักพาไปทางตาบ้างทางหูบ้างอย่างนั้นมันสบาย คนเราเนี่ยพอดี ชอบความสุขความสวัสดีในชีวิตปัจจุบัน ไม่คำนึงถึงอนาคตภายภาคหน้าใดๆอะไรทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นจึง ไม่เห็นความสำคัญของพระพุทธศาสนากันสักเท่าไหร่หรอก เขาทำชีวิตประจำวันให้สุขสบายไปแต่ละวันเขาก็ เห็นว่าอย่างนี้แหละ เป็นเรื่องที่สมควรนะเป็นอย่างนี้ แต่เราอย่าลืมว่าสังสารวัฏ ยังดำเนินไปอีกไม่รู้จักจะหยุดจะยั้ง โอกาสที่เราจะไปอบายก็มีอยู่ โอกาสที่จะถึงสุคติโลกสวรรค์ก็มีได้ ขึ้นอยู่กับเหตุกับปัจจัยที่ทำในปัจจุบันนี่เอง โดยเฉพาะเกิดมาแล้ว ไม่ฟังธรรมไม่ประพฤติปฏิบัติในธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บันเทิงไปแต่ละวันถ้ามันบันเทิงอยู่ได้ทุกวันมันก็ดีอะสิ คนที่เอาแต่บันเทิงเอาแต่ปรนเปรอกามมาสุขอ่ะพอเจอทุกข์ก็นิดนิดหน่อยหน่อย จะเป็นทุกข์ที่ยิ่งใหญ่ยิ่งกว่าคนที่ ไม่ปล่อยจิตปล่อยใจไปถึงขนาดนั้นพูดง่ายๆว่าไม่มีการเตรียมรับ เตรียมจะทำใจเอาไว้สำหรับเรื่องที่ไม่ปรารถนา เจอเข้าทุกนิดทุกหน่อยก็กลายเป็นทุกหนักแสนสาหัสไป แต่เราเรียนเราฟังเราน้อมก็มาสู่ตัว ไม่เราก็จะไม่มีการถือเอาสาระมั่นคงในอะไรนักหนา แม้ว่าเรายังละกิเลสไม่ได้สักอย่างก็ตามแต่การฟังนั้นก็ไม่ทำให้กิเลสมันฟู พอสัจธรรมความจริงปรากฏแก่เราซึ่งล้วนแต่ไม่น่าปรารถนา ขึ้นชื่อว่าสัจธรรม ไอ้ที่มีแต่เรื่องน่าปรารถนาไม่มีนะ ของจริงแล้วก็เป็นเรื่องทวนกระแสตัณหาทั้งสิ้น พอรับรู้ความจริงอย่างนี้แล้ว อะไรก็ตาม เมื่อก่อนที่เราไม่ปรารถนา เห็นว่าเป็นโชคไม่ดีถ้าใครประสบเห็นว่าเป็นความทุกข์เห็นว่าเป็นสิ่งที่ อะไรใครเจอก็ตามคนนั้นนับว่าเคราะห์ร้ายอย่างนี้คราวนี้เราไม่ถือสาสักเท่าไหร่ เตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้ว่าเราก็จะต้องเจออย่างนี้เป็นธรรมดา ในเรื่องเรามาเกิดมาแล้ว โดยเฉพาะไอ้ที่เป็นสาธารณะด้วยกันก็คือว่า เกิดมาแล้วก็ต้องแก่ ใครต้องการบ้างความแก่ เกิดมาแล้วก็ต้องเจ็บ ต้องป่วยใครบ้างปรารถนาความเจ็บไข้ได้ป่วยไม่มี ก็ต้องเจอบ้าง ถ้ามีบุญมากก็เจอน้อยถ้ามีบุญน้อยก็เจอมากอย่างนี้เท่านั้นและในที่สุดก็เสมอกันด้วยความตาย ไม่ว่าจะไพร่ผู้ดียากจน มั่งมีอย่างไรก็ตามก็เหมือนกันหมดเลยเพราะว่าอย่างทุกอย่างนี้มันสาธารณะ เป็นทุกข์ที่ใครๆไม่ปรารถนาเพราะฉะนั้น เมื่อใจมันยอมรับสัจธรรมอย่างนี้อยู่เสมอๆแล้ว คนเรียนธรรมะจะเป็นคนที่มีความทุกข์ใจน้อยกว่าคนไม่เรียน จริงอยู่ความบันเทิง รื่นเริงในอารมณ์ทั้งหลายอาจจะน้อยกว่าคนอื่น แต่ว่าน้อยกว่าก็ไม่ใช่ว่า ถ้าไม่บันเทิงแล้วมันจะต้องหงุดหงิด ขุ่นเคืองไม่สบายใจนะ ไม่จำเป็นต้องเป็นอย่างนั้นพูดง่ายๆว่า ไม่จำเป็นว่าถ้าโลภะไม่เกิดแล้วมันโทสะมันต้องเกิดแทนไม่จำเป็นยังเป็นอย่างนั้น ก็ไม่ได้เดือดร้อนใจอะไรเลย ถ้าเดือดร้อนใจใจมันเป็นทุกข์แล้วอย่างนั้นนะครับ ก็ไม่ เกี่ยวกับไอ้การศึกษาธรรมเลยแม้แต่น้อยแต่เราศึกษามาเรายอมรับได้ คนยอมรับได้ก็เกี่ยวกับว่าเป็นคนที่ไม่ปล่อยจิตปล่อยใจบันเทิงในอารมณ์ทั้งหลายก่อน นั่นก็คือว่าเรียนแล้วมองไม่เห็นสาระอะไรที่น่าปรารถนานักหนา ก็เลยไม่เพลิน พอไม่เพลินอะไรอะไร ที่เกิดขึ้นมารู้ถึงล้วนแต่เป็นสัจธรรมเรารับได้คราวนี้ แต่หากว่าเอาแต่เพลินอย่างเดียว พอของจริงปรากฏ สวนกระแสแก่ความเพลินของตน ไม่เคยตั้งหลักในเรื่องนี้มาก่อน รุนแรงที่สุด เป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นก็น่าอนุโมทนาท่านทั้งหลายเช่นนักหนาที่เป็นคนเจริญปัญญา อบรมกันอยู่บ่อยๆฟังอยู่บ่อยๆปฏิบัติอยู่บ่อยๆ เชื่อว่าการเรียนการศึกษาตลอดจนการปฏิบัติในที่สุดท่านไม่เห็นว่าจะเป็นภาระอะไร บางคนเป็นอย่างนี้ซะอีกห่างไปเนี่ย มันเคว้งคว้างเวิงวาง มัน คล้ายๆกับว่าใจไม่ดีห่างการฟังธรรมนานไปหน่อย อย่างนี้เรียกว่า ทำนองเหมือนกับว่า จิตใจของเราอะ น้อมไปในทางนี้แล้ว เมื่อเป็นเช่นนี้ แน่นอนว่า ภพใหม่ชาติใหม่ก็จะต้องเจอบัณฑิต ได้ฟังธรรมของบัณฑิตต่อไปอีกเพราะว่าใจเราไม่นิยมอย่างอื่นมานิยมอย่างนี้เสียแล้ว เป็นอย่างนี้ เวลาเรียนถ้าเกิดความบันเทิงในธรรมนั้นได้แต่ความบันเทิงอันนี้ไม่มีโทษอะไร ฟังธรรมและเกิดความบันเทิงก็เป็นความสุขใจ ที่ไม่ต้อง แสวงหามาด้วยทรัพย์ คนอื่นที่เขาไม่ได้ร่ำไม่ได้เรียนไม่ได้ยินไม่ได้ฟัง เวลาจะมีความสุขความบันเทิงสักที ก็ต้องหาอารมณ์อื่นภายนอก รูปสวยๆเสียงเพราะอารมณ์ที่ถูกใจ เมื่อเป็นเช่นนี้จำเป็นว่าจะต้องมีเงินมีทอง ซื้อหาแลกเปลี่ยนอารมณ์ที่พอใจเหล่านั้น ถ้าหากว่าไม่มีเงินไม่มีทอง เนี่ยก็ซบเซาไป น้อยอกน้อยใจใน บุญวาสนาของตน <laughs> ว่า เราไม่เท่าเทียมคนอื่นเขา แต่คนที่ร่ำเรียนดีแล้ว สามารถมีความสุขได้โดยที่ไม่ต้องมีเงินมีทองไปซื้อหาแลกเปลี่ยนกามคุณ การฟังธรรม ก้าวอกเข้าใจแล้วเห็นว่าเรานี่โชคดีแท้จริง ที่ได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนาและได้ฟัง คำของท่าน อีกอย่างหนึ่งก็ไม่ใช่ว่า เราต้องฟังกันอยู่ตลอดเวลาเรามีการประพฤติปฏิบัติตาม อย่างน้อยที่สุดอยู่บ้านอยู่ช่องสัพพัตกะกรรมฐาน กรรมฐาน ในชีวิตประจำวันว่างั้นเถอะเมตตาเป็นความสร้างความสุขให้แก่ตัวดีที่สุด ไม่ต้องไปเปิดโทรทัศน์ดูรายการนั่นดูรายการนี่ก็มีความสุขได้ ไม่ต้องออกไปเจออารมณ์ที่ถูกใจที่ไหนก็มีความสุขได้ ถ้าหากว่าเกิดพออกพอใจมีฉันทะในอันที่จะใคร่ครวญทำ ที่เรียนมา นี่ก็เป็นอุบายวิธีหนึ่งเหมือนกันนะที่ยังความสุขความสบายใจให้เกิดขึ้น เป็นอย่างนี้นะครับ ว่าแต่ละคนเรื่องนั้นมันจบหรือยัง <laughs> ก็เรียกว่า เป็นซะเอง <laughs> เพราะฉะนั้นการเรียนการศึกษาธรรม รวมทั้งการปฏิบัติ จึงเป็นการทำตนให้เป็นที่พึ่ง ถ้าหากว่าเราไม่เรียนไม่ศึกษาไม่ปฏิบัติเราก็คอยจะมีคนอื่นมีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งตลอดเวลา ถ้าไม่มีคนอื่น ไม่มีพ่อไม่มีแม่ไม่มีลูกไม่มีเพื่อนที่ถูกใจไม่มีคนที่รัก ได้คลุกคลีได้พูดได้คุยได้กินด้วยกันได้นั่งด้วยกันสนทนาด้วยกันอย่างนี้แล้ว เราก็จะหงอยเหงาไม่มีความสุข ต้องพึ่งพาอาศัยคนเหล่านั้นเราจึงมีความสุขก็เรียกว่าไม่มีตนเป็นที่พึ่ง ไม่ได้อารมณ์ที่ถูกใจ รูปสวยๆเสียงเพราะเพราะ เป็นต้น ขาดแคลนไปก็ไม่มีความสุขเพราะฉะนั้นก็เลยต้องตะเกียกตะกายดิ้นรนแสวงหาไม่อาจจะอยู่คนเดียวได้ก็ต้องออกไปนอกบ้านนอกช่อง ไปเบิ่งตาดูนั่นตะแคงหูฟังนี่อยู่อย่างเงี้ยนะครับ อย่างน้อยที่สุดนะ ใกล้ๆกับว่าพอจะ รอดตัวไปหนหนึ่งอะไรอย่างงี้ แต่ถ้าหากว่าเราเรียนเรา ศึกษาเรารวมทั้งปฏิบัติ ไม่ใช่ว่าตัดความเกี่ยวข้องกับคนอื่นสิ่งอื่นนะ เราอยู่ร่วมโลกกับเขา คนเรามันก็ต้องทำตัวให้กลมกลืน กับในหมู่ในคณะที่อยู่ด้วยกัน เราก็ไปกับเขาได้เขาดูอะไรเราก็ดูด้วยเขาฟังอะไรก็ฟังด้วยเพียงแต่กำหนด เอาไว้ในใจหน่อยหนึ่ง ว่ามันเป็นเรื่องไม่เสียศีล หรือว่าไม่ทำให้เราตกต่ำ แต่ คนมีธรรมะมันเป็นอย่างนี้นะ กิเลสจะเกิดในอารมณ์ทั้งหลายที่พออกพอใจอย่างที่ว่านั้นก็เกิดไป แต่ถ้าหากว่าอารมณ์ที่พออกพอใจเกิด ไม่มีหรือขาดแคลนก็ไม่เดือดร้อน นะอย่างนี้ แต่ถ้าหากว่าพออกพอใจในอารมณ์หลากหลายยังไง อาจจะเป็นวัตถุก็ได้เป็นบุคคลก็ได้ วัตถุหรือบุคคลที่ปรารถนาเหล่านั้น เหินห่างจากไปอันตรธานไปขาดไปแคลนไป เดือดร้อนอย่างนี้เขาเรียกว่าไม่มีตนเป็นที่พึ่งไม่มีธรรมะ เพราะพระพุทธเจ้าบอกว่า คำว่ามีตนเป็นที่พึ่งคือมีธรรมะของตนเป็นที่พึ่ง แต่ใครไม่มีธรรมะไม่มีธรรมะใช้ ก็คือเป็นคนไม่มีตนเป็นที่พึ่ง เป็นอย่างนี้ และก็ธรรมะเนี่ย เราจะยืมของคนอื่นมาใช้ก็ไม่ได้นะ ต้องขวนขวาย ประกอบขึ้นมาในตน เหมือนอย่างที่เคยอุปมาให้ฟัง เงิน แบงค์500 1,000ไอ้เด็กๆวิ่งเล่นอยู่ตามถนนหนทางมันรู้จักตั้งนั้น ว่านี่แบงค์500ว่านี่แบงค์พันแต่ไม่มีใช้ นะของเราก็รู้อย่างนั้นนะบางคน นะรู้จิต89ยังอุตส่าห์รู้ เจตสิก52นะ รูป28อะไรต่ออะไรรู้ การปฏิบัติจะต้อง ประกอบกรรมฐาน ขันธ์ห้านามรูปอายตนะ12แหมพูดเจ้า ผู้กำหนดคือสติสัมปชัญญะอะไรต่ออะไร แต่ว่าของเรานี้ไม่เคยมีในตัว นะครับเราก็ต้องมีในตัวแบบ ตามสมควรแก่การประกอบ การประกอบของเรามีเพียงแค่นี้เราก็ต้องมีอย่างที่เท่าที่ ปัจจัยจะสร้างขึ้นมานั่นแหละ เราเรียนเราก็ต้องมีความเข้าอกเข้าใจ พอมีความเข้าอกเข้าใจแล้ว นะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น ที่ ควรจะเจริญธรรมะหรือยังธรรมนั้นนั้นให้เกิดขึ้นถ้าเราสามารถยังให้เกิดขึ้นได้ เริ่มจะมีตนเป็นที่พึ่งกล่าวได้อย่างนี้เลยทีเดียว เพราะฉะนั้น ต้องประพฤติ ตนอย่างที่จะมีตนเป็นที่พึ่ง ต่อไป นั่นก็คือเรียนอย่างเคารพและก็จะเกิดความรู้ความเข้าใจขึ้นมา เวลาผมถามอะไรต่ออะไรก็จะเห็นว่าเป็นเรื่องการสอบถามความเข้าใจทั้งสิ้น ไม่ใช่ความจำ มีคนไปพม่ามาบอกว่าไม่ต้อง วิตกแล้ว ศาสนาเรายังพอไปได้ไปที่พม่าได้แหมมันสบายใจ เอาเถอะเมืองไทยเสื่อม ก็ถามว่า สังเกตที่ตรงไหนอะที่รู้ว่าพม่าก็เจริญ เป็นเหตุให้สบายใจ ว่าโอ้โหไปที่ไหนเห็นแต่ พระพุทธพจน์ เขา จารึกไว้ที่นั่นที่นี่ ใครผ่านไปผ่านมาเห็นอยู่ตลอดเวลาแม้แต่รถสองแถวว่างั้น รถสองแถวทำยังไง เขียน ชื่อปัจจัยมหาปัฏฐาน โอ้ถึงขนาดนั้น เดี๋ยวก่อนสิไอ้ตรงนั้นไม่สำคัญหรอกผมว่าและคนที่เห็นน่ะรู้เรื่องไหม โดยเฉพาะไอ้คนขับรถที่เอามาเขียนไว้นั้น อย่างนี้มันอาจจะเป็นเรื่องโชว์ออฟกันก็ได้ศาสนา เจริญ ฟังแล้วมันรู้สึกกินใจอะไรไหมหรือว่าได้แต่ชื่นชม เกี่ยวกับว่าเห็นพระพุทธพจน์เห็นคำสอนในพระศาสนาปรากฏอยู่ที่ตรงนั้นตรงนี้เท่านั้น พูดกันไปก็ถึงมา ผมก็บอกว่า สู้รถสองแถวเมืองไทยไม่ได้หรอกอ่านแล้วมันรู้เรื่องไง รู้เรื่องแล้วก็สอนด้วยนะ แนะนำกันเสร็จนะทำนองว่าให้เกิดความเห็นอกเห็นใจกัน ยกตัวอย่างนะ ผมไม่เห็นอะไรผมอยู่ดีๆมันจำไม่ได้ตั้งใจจำนะ <laughs> อะไรนะ ไม่มีท่านเราอด ไม่มีรถท่านแย่ แต่ที่แน่ๆอาศัยกันอ้าวมันจริงไหมล่ะ อย่างนี้จะเข้าท่ากว่าไปเขียนมหาปัฏฐานและคนอ่านไม่รู้เรื่องแล้วมันจะได้ประโยชน์อะไร <laughs> นี่อย่างนี้นะครับ บางทีก็แม้สะเทือนใจแทนโชเฟอร์นะ เคยเห็นรถบรรทุก10 ล้อจอดอยู่ข้างทางเขาก็มีคำของเขาอยู่เหมือนกันนะ แสดงอก ซึ่งความในใจ ใจนางเหมือนทางรถโอ้ คือทางรถนะที่เขาประสบมาไปต่างจังหวัดมันโคตรมันเคี้ยวมันอย่างนี้นะ แสดงว่าอกหักมา <laughs> อย่างนี้นะครับหรือว่าอย่างนี้อย่างนี้อีกเลยนะครับ อันนี้รถประจำทาง น้องเป็นแม่ค้าพี่เป็นโชเฟอร์ เกลียดเราเสมอกันนั่นแน่ <laughs> อย่างนี้ดี <laughs> ฟังแล้วมันรู้เรื่องนะผมชอบอกชอบใจมากนะคมคายดีด้วย <laughs> เพราะฉะนั้น เอาก็จริงๆหวังอะไรไม่ได้หรอก ปรากฏว่า ถ้าหากวันที่ประเทศพม่าพุทธศาสนาเจริญจริง พฤติกรรมของคนไม่น่าจะเป็นอย่างนี้ เอาก็จริงๆเป็นคนโหดร้ายมากนะไม่มีโอกาสจะแสดงเท่านั้นเอง ไอตอนที่องซานซูจีได้รับเลือก แล้วก็ ถูกรัฐบาล พม่าล้มกระดานซะอย่างนั้นตอนนั้นลุกฮือขึ้นมา ฆ่ากันเป็นเบื่อนะ พระภิกษุในพระพุทธศาสนาตัดหัวพม่า มาเที่ยวชูอย่างนี้แต่บ้านเราไม่เห็น นะข่าวที่ออกจากที่ต่างประเทศนะเผยแพร่เต็มไปหมดออกมายืนโชว์ นี่เป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นก็ขอให้รับทราบว่าพระพุทธศาสนา ไม่มีทางจะเจริญแล้ว คำว่า 5,000 ปี 5,000 ปีที่ท่านกำหนด ท่านหมายว่าถ้าหากว่าเรายังประพฤติดี ยังเคร่งครัดในธรรมวินัยกันอยู่ก็จะพอไปได้สัก 5,000 ปี แต่ยังไงก็ตามนะคนเกิดรุ่นหลัง อัธยาศัย ปัญญาอะไรก็เสื่อมทรามไปตามลำดับแม้ตั้งใจดียังไงก็ได้แค่ 5,000 ปี อันนี้ เขาหมายถึงว่าเต็มที่แล้วนะครับพยายามกันเต็มที่แล้วก็ได้แค่ 5,000 ปี แต่ว่าพยายามกันหรือเปล่าไม่มีเลย และจะไปถึง 5,000 ได้ยังไง อีก200 ปีนะครับผมว่านักหนาแล้วนะไม่น่าจะมีแล้ว คงจะหมดกันไปแล้ว เอาละทีนี้มาเรียนมิลินทปัญหานะได้พูดจาฝากฝัง ไปกับท่านดีเลย คำว่าพูดจาฝากฝังไม่ได้หมายความว่า <laughs> อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้คือว่าต่อไปนี้ไปผมจะ บ่ายหน้าไปหามรณะ <laughs> แต่ในคราวที่แล้วมา กล่าวถึง ปัญหาที่เรียกว่าเอกันตะสุขนิพพานปัญหาพระนิพพานเป็นสุขโดยส่วนเดียวคือแน่นอน ซึ่งพระนาคเสนท่านยอมรับนะรับรองแข็งขันว่าพระนิพพานเป็นสุขส่วนเดียว แต่พระเจ้ามิลินไม่ทรงเห็นด้วย ตรัสว่าพระนิพพานไม่ได้เป็นสุขโดยส่วนเดียวหรอกพระนิพพานยังเจือด้วยทุกข์ นะพูดกันไปพูดกันมา ก็เป็นอันว่า พระนิพพานเนี่ยเป็นสุขโดยส่วนเดียว ที่เจือทุกข์นั้นไม่ใช่ตัวนิพพานนั่นเป็นข้อปฏิบัติส่วนเบื้องต้นก่อนจะถึงนิพพาน เจือด้วยทุกข์ แต่หากว่าท่านเรียนพระสูตรอื่นๆก็จะพบอย่างนี้ว่า ปฏิปทาข้อปฏิบัติได้ถึงพระนิพพานยังมีอย่างนี้อีก คือสุขาปฏิปทา ทันธาภิญญาสุขาปฏิปทาขิปปาภิญญาทุกขาปฏิปทาทันธาภิญญา ทุกขาปฏิปทาขิปปาภิญญาเอาทุกข์เสียก่อน ทุกขาปฏิปทา ปฏิบัติเป็นทุกข์ ทันธาภิญญาแล้วรู้ช้า คำว่าปฏิบัติเป็นทุกข์ก็คือว่า ต้อง ลำบากเรื่องลำบนเหลือเกิน ในอันที่จะเจริญธรรมก่อนหน้าจะถึงพระนิพพาน บางทีก็ไม่ได้ทำที่เป็นสัปปายะแม้อาหารก็อดมื้อกินมื้อ อย่างนี้เป็นต้น เวลาจะรู้คือจะตรัสรู้ก็รู้ได้ช้าอีก พูดง่ายๆแม้เกิดญาณชั้นสูงแล้วควรที่จะไปถึงมรรคถึงผลแล้วก็ยังไม่ถึงมรรคถึงผลสักที ทำนองว่าอ้อยอิ่งอยู่นานจึงจะรู้ได้อย่างนี้เขาเรียกว่าทุกขาปฏิปทาทันธาภิญญา อย่างพระนารกะเถระ พระโสนะดีกว่านะครับพระโสนะที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าเป็น เลิศทางปรารภความเพียร กว่าท่านจะตรัสรู้ได้ท่านต้องลำบาก ปฏิบัติ อดหลับอดนอนอะไรต้องเป็นอย่างนั้นนะบางคนนะครับ แต่ อภิญญาความรู้เนี่ยท่านก็ไม่ได้บอกว่าประเภททันตาภิญญาหรือว่าขิปปาภิญญา บางท่านสบายสบาย อยู่ครองเรือนแท้ๆหายหน้าไป3 วันกลับมาเป็นพระโสดาบันไปเสียแล้วยังมีเลย และยิ่งกว่านั้นอีกนะเพิ่งเจอพระพุทธเจ้าวันนั้นแหละ และได้ฟังธรรมทำเทศนาจบลง บรรลุธรรมได้ อย่างนี้เขาเรียกว่าสุขาปฏิปทาไป นะครับไม่ใช่ทุกขาปฏิปทา แต่ว่าพระพุทธเจ้าก็ทรงแสดงธรรมเอาไว้หมดครอบคลุมทั้งหมด เพื่อเอาไว้สำหรับคนที่เป็นทุกขาปฏิปทา สำหรับคนที่สุขาปฏิปทาไม่ต้องมีเรื่องต้องจัดแจงมาก เพราะฉะนั้นที่ทรงบัญญัติธุดงค์ เป็นต้นนะครับก็สำหรับคนที่เป็น ทุกขาปฏิปทา เพราะว่าท่านผู้นี้ต้องสมาทานธุดงค์ จึงจะบรรลุธรรมได้ธุดงค์เป็นเรื่องเคร่งครัดเป็นเรื่องลำบาก หาบิณฑบาตอย่างเดียวไม่รับกิจนิมนต์เวลาฉันก็ฉันแต่ในบาตร นะไม่มีภาชนะเป็นที่สองที่สาม เวลา และบางทีก็ต้องฉันมือเดียว นั่งอาสนะเดียวก็เรียกว่าเอกาสนิกังคะ เกิดพระอุปัชฌาย์มา ต้องระหว่างฉันอยู่ต้องกุรีบรุกกุดีกุจอไปต้อนรับท่าน พอการต้อนรับ เสร็จสับจะกลับมานั่งฉันต่อไม่ได้ นะก็กลายเป็นนั่งสองหนไป ตัดกันไปเลยวันนั้นอย่างนี้เป็นต้น ที่อยู่ที่อาศัยก็โทรมๆอยู่ป่าช้าบ้างป่าบ้าง ที่แจ้งบ้างเนี่ย ยังก็ทรมานร่างกายลำบากแต่ไม่ใช่ เพราะว่าอันนี้ก็เป็นวิธีการหนึ่งที่ ทำให้กิเลสไม่กำเริบ แล้วใจท่านก็จะน้อมไปในการ ประพฤติปฏิบัติได้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป พวกนี้เขาเรียกว่าทุกขาปฏิปทา ต้องได้โภชนะ อาหารหวานคาวที่เลวๆโทรมๆ อย่างที่พวกศูทรพวกจัณฑาลน้อมมาถวาย จึงจะมีโอกาส เกิดปัญญาเห็นสัจธรรม แต่บางท่านไม่ใช่อย่างนั้น พอได้โภชนะที่ประณีต ที่ดีที่พวกอำมาตย์พวกปุโรหิตน้อมถวายนั่นแหละ กรรมฐานจึงเจริญก้าวหน้าต้องได้ที่อยู่ที่อาศัยดีๆนั่นแหละ กรรมฐานจึงจะเจริญก้าวหน้าอย่างนี้เขาเรียกว่าสุขาปฏิปทา ผมว่าผมน่าจะเป็นสุขาปฏิปทานะถ้างั้นใครอะไรเอาอะไรไปให้ผมตอนที่ผมกำลังเข้ากรรมฐาน นะ ก็ดีๆหน่อยก็แล้ว <laughs> <laughs> ไม่แน่หรอกครับ อันอย่างนี้ไม่แน่เพราะว่า จะเป็นอันว่าเป็น ประเภทไหนนะครับก็ต้องใช้เวลา ต้องมีใจน้อมทุ่มเทว่าเรา จะปฏิบัติ เพื่อสิ้นทุกข์ ต้องอย่างนั้น ท่านเหล่านั้นไม่มีการกะกำหนดนะว่าจะเข้ากรรมฐาน7 วัน 15 วันไม่มี พูดง่ายๆทุ่มตัวไปในการปฏิบัติไปเลยอย่างนั้นถึงจะพิสูจน์กันได้ว่าจะเป็นสุขาปฏิปทาหรือทุกขาปฏิปทา สังเกตเอาที่จิตใจ เช่นเกี่ยวกับอาหารให้อาหารอย่างนี้ นะเร็วๆโทรมๆแล้วการปฏิบัติของเราเป็นยังไง เอ๊ะมันดีไง ก็น่าจะเป็นทุกขาปฏิปทาอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้น จะมาเหมาเอาว่าเป็นสุขาปฏิปทาทุกขาปฏิปทาตั้งแต่แรกมันไม่ได้ <laughs> นี่เป็นปฏิปทาเบื้องต้น